ทักทายพ่อแม่พี่น้องหมดสุคนเด้อมื้อนี้ค่อยพาสุคนมาพี่มาบ้านกุดแคนเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขต ตั้งแต่กระโตเมืองอัศพรมานี่หกกิโลเท่านั้น แล้วก็ตั้งแต่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองมุกดาหารสะหวันนะเขตจนมาฮอดจุดนี้กะเก้าสิบแปดกิโลพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีไก่ปลาเลอมีคอมเมนต์หนึงบอกว่ามีเบาะก็ได้อันระยะทางนี่นั่นผู้อื่นเด้ผู้อื่นก็อยู่ฮู้จักอย่าเฮอคอยเบาะระยะทางแบบนี้อยู่บ่แต่ละบ้อนแต่ละบ้อนไปถ่ายแต่ละบ้อนก็ได้ นี่ขันมานี่ล่ะ เฮาไปในบ้านกุดแคนพุ้นคันถ้าตรงไปพุ่นเลย คันถ้าซื้อไปพุ่นเลยล่ะเป็นบ้านสองห้องคันถ้าเลี้ยวไปพี่ละไป อ้อไปเมืองอัศพร ว้าตัวได้กินไปได้ หึงหึงฮอดพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุมเพิ่นตำมาหุ่งบ่หรือเฮ็ดไปเลยเด้สองสาวนี่ก็ได้ อืมแซวๆอยู่พี่เตาไฟพี่
จ้าสบายดี
ผู้เลออันนี้นั่น
มะลิสาวผู้ไทเด้อ
แน่บ่สอง YouTube เลยบ่นี่
ช่อง YouTube เลย
อ๋อซื้อในเลอพวกนี้เด้
กระแตว
ไม่สนใจกระแต้วซื้อกระ
แน่
ไอ้กระแตว
แต้ว อายวะ
ไอ้กระแตว
เออผู้ชายตัวสินี่เฉพาะอย่างนังเฝ้าผู้สาวแล้วสิ
อืม เออ แหวนอยู่เนาะลืมคิดเลย
อืม ผู้นี้เด้คืองามก็เดาผู้เลอ
ลามูนสาวไทยสบายดีเด้อ
เออลามูลสาวผู้ไทยเจ้าของเฮิรนเพิ่นอันนี้ก็ได้
อืม
ซื้อซ่องในเลอผู้นี้พัดเฮ็ดซ่องอยู่บ่
กำลังเฮ็ดเด้อก็มีบ่หลายคลิปปะเลอเนาะ
ซื้อซ่องในเลอว่าว่าไม่อยู่หั่น
ลามูนสาวผู้ไทย
มูนแบบมูนแบบภาษาอีสานใช่ใช่
โอ้ ลามูลสาวผู้ไทย ฝากไปกดติดตามเพื่อกำลังเจอสาวลาคำมูลในเด้อ
นี่แหละเพิ่นก็เอิ้นอีล่าอีลาอีล่าอยู่เพิ่นเท่าล่ะ
อืม
แล้วก็คนรู้จักหลายคนก็เอิ้นลา
ประเดะ
ลามูนเลย
อืมเป็นซื้อสุมือนี่ก็ลามูลเลย
แล้วก็แบบ เพื่อเป็นโลก
ซื้ออยู่ในทะเบียนบ้านได้จ้ะ ใบสมโนโคมูลมา
มูนมา อืม
อืม
มูนมา
ผู้งามงามสาวนักฮ้องนี่ก็ได้แน่ ไปมาเฉลยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งละว่าเราเป็นนักฮ้อง
เป็นนักร้องบ่
นักฮ้องได้ยังไง
บ่มูนไปเลยของ คนตะคอนได้
อืม
คันคันเป็นนักร้องแล้วตัดซื้อคำคำเอาไป
บอก
คันซื้อคำแล้วมันจะไหล
อืมโอเคจ้ะ เอาซื้อในเลยวะคันท่านังฮ้องนะ
เอามูนมา ลามูนมาบ่มีคำเด้อ
อืม สลามูลมา
เออคันคำแล้วมันจะเสียงไหลได้
นี่ แกงป่าสู่เอ้ยกินมื้อนี้นะ
ฟ้าตัวผู้เลอเอ้ยนะ
พอเด้เอ้ยมะลิ
เอ้ยมะลินี่บอ
เอ้ยมาหามื้อนี้นะ
ดีนอกจาก YouTube และเฮ็ดไปเลยแน่ผู้นี้นะ
เดี๋ยวนี้บ่ เฮ็ด YouTube แล้วก็อื้อกินไปได้เฮ็ด YouTube แล้วก็เฮ็ดเล็บนำ
โอ้เป็นอาจารย์สอนนำ
แต่ว่า อืมแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีนักเรียนก็เลยได้ออกมาลิ้นอยู่แถวนอกนี้
อืมก็เลยมีเวลาถ่ายคลิปเนาะ
อืม
ตอนนังเฮ็ดหลายๆนะเฮ็ดนั่นเลยยังมีเวลาถ่ายคลิปสาเหตุหลายอาชีพก็ได้
อู้ตอนตอนนั้นน่ะสองที่ได้ได้ลงคลิปหนึ่งแบบว่า
ว่าโธ่
วันที่วันที่หยุดหานหยุดหานแล้วก็ตอนแรกวันเสาร์ก็ออกมาแล้วก็มาหาถ่ายคลิป
อืม
วันที่ถ่ายคลิปแล้วก็ตอนแรกวันที่ก็กลับมาสวรรค์แบบนี้นะเพราะว่า
โธ่
ตอนนั้นน่ะ นักเรียนหลายเด้มันหยุดบ่ได้
อืม หานอยู่สิเลยว่าสวรรค์นะอยู่สิเลย
เยอะ อยู่สวรรค์อยู่หลักอยู่หลักแปดหลักเจ็ดหลักแปดทางลงคาสิโนเลย
อืม โอ้ทางลงคาสิโนเลย คันถ้าผู้เลอแวะไปทางนั้นก็ไปอุดหนุนได้
อืม
ไปเฮ็ดเล็บได้
ได้
นอกจากเฮ็ดเล็บได้เฮ็ดพี่เลยแน่ เฮ็ดได้แน่ ในหานหั่นนะ
ไปหานั่นน่ะ
มีแต่เฮ็ดเล็บบ่เสริมสวยแนวอื่นมีบ่
เฮ็ดเล็บต่อขนตาสักคิ้ว
โอ้สักคิ้วก็ได้
ตามจริงได้เฮ็ดหลายอย่างอยู่แต่ว่าตัดออกทีละอย่างทีละอย่างเพราะอยู่พี่มันบ่ค่อยอันนั้นเฮ็ดได้หลายอย่างเฮ็ดได้หมดทุกอย่าง
อืม โอ้
คนก็ได้
ยอ
เดี๋ยว
เบิดจำเบิดเลยแหละคนซะ
อืม <laughs> น้องหัวขวัญล่ะ ใส่วันนั้นมาแล้วนะ
เด็ดเอา
เด็ดอะบ่
อืมอันนี้ใส่ตู้
ลาวใช่ไหมบ่
แม่
ทั้งหมดมีหลายคนนะบ่นี่ มูน
ฮะ
ลามูน อยู่เฮิรนนี่นะ
นี่เอ้ยเอ้ยก็เอาไปเปิดหานญี่ปุ่นเอามี
แกงปลาเสือเบอพักหลายๆ แกงปลาน้อยบ่หรือปลาเยอะนะ
ปลาเยอะเอาบ่เยอะไปเลย สามตัวเอาเอาเสื้อผ้าหลาย
สาวลามูนเด้มีอาชีพไปเลยแน่นอกจากกำลังเฮ็ด YouTube แล้วก่อนเฮ็ด YouTube ด้วยซะ
เฮ็ดเล็บอยู่หานก็เป็นลูกศิษย์เอ้ยมะลินี่แหละเราสอนแล้วก็มาเปิดหานอยู่เมืองนี้
เออ อ๋ออยู่ในเมืองเฮานี่ซะเนาะอยู่หม้องเลิกของเมืองเฮานะคือเฮ็ดหลายหานก็ดอ
แม่นเมืองอาสะพอน อืม
จังหานเลิกหานยา
มีแต่หานเดียวหานเฮาก็อยู่แถวหุงอรุณทางไปบ้านนั้นหาดไชมุนเด้
อ๋อทางไปพุ่นเนาะทางออกไปทางหาดไซมุนพูนทางบ้านนาเดอไปแล้วไปทางพุ่นละ คือว่าเห็นคือหานเค้กเนาะหานตัวน่ะ
แม่นกินหานเค้ก
อืม เราก็หลายอาชีพได้เติบได้ซะนะ เฮ็ดเล็บนำ
เล็บตัวคนตา
แน่ต่อคนตาแน่ ฮาดมะเมียวแล้วเนาะมะเมียวน้อยนี่ โอ้แต่งคักอยู่เนาะ คือกลมอลูดอยู่คักแต่แต่งโต
พอดี
พอดีประจำนี่นะ พอดีกำหอบเนาะ ตอนนี้ก็อากาศกำลังดีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เลี้ยงตะเหิงเลยนะเจ้าคนนี้ปลาปลาไปเหิงไม่เท่ายาเลี้ยงห้อยไว้ก่อน
อืม
ไว้มันนึง
ส่วนหลายแล้วไปประจำอยู่หานเล็บพุ่นบ่ อยู่กับโตเมืองอัศพรพู้น
อืม
ใครแน่แต่มีไก่หกกิโลนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจากกระโตเมืองมานี่ก็ได้
หกกิโลอะ
เห็นล่ะ มันก็เลย
ห้านาทีเลย
ไปไปมาๆก็ได้สบาย นี่ โหนเสียงต่ำคักปะโท เห็ดปะนะ
บ่เฮาบ่ได้หาดิแก
ปิ้งปลาอีละ
แม่นป่าซื้ออันป่าแม่นป่าซื้อป่าอยู่นคู่นี่แหละ
อืม
อันเอ้ยว่าบ่กินปลาดุกอันนี้บ่ปิ้งเขาไม่เท่าสิ
เอออันนี้ปิ้งให้ไม่เท่ากิน
เอ้ยมะลิบ่กินปลาดุก อีเมแล้วแห้งแซ่บแล้วเราอะ
<laughs>
เพิ่นตียา
แม่เฒ่าเป็นเสียหญ้าอยู่พู อยู่แถวบ้านนอกบ้านนาเฮาเสือบีได้เฮหกได้ ขันทุกอยู่ในเมืองผัดเพิ่นอยู่ปุ๊มีมีหญ้ากับปุ๊ มาแถวบ้านนอกบ้านนาเฮานี่โอ้แบบคือแม่เฒ่าคอยเมื่อบาน เราเมื่อดินน้ำลานเราเมื่อเฮินคอยไหนแล้วก็เซแปนมัด
บ่เลย
มองเขียวทู่ทุ้มแล้วเซแปนเอาหมดแล้ว
บ่เลยพกเนาะ
มีแต่ขี้ฝุ่นแล้วไหมล่ะ ขี้ฝุ่นกุ้มกุ้มแล้วบัดนี้ อย่ามีหญ้าแล้วเด้ คันถ้าผู้เลิกเคยได้เบิ่งคลิปเธอก่อนนั้น คลิปเขาคอสู่คออยู่บ้านนาปอดนั่นล่ะเห็นละนี่
แม่
สาวคนนี้เราเป็นผู้ฮ้องเพลง เสียงดีดีงามงามนะมีฟ้อนย้อยย้อยอยู่ฟ้อนก็งามนะ
ห้องตะเก้าพูนแต่ยังน้อยพู
โอ้
มักห้องตั้งแต่ห้องประถมพู
โอ้โห
สมัยเพลงอันน้ำตาสะหงงานออกใหม่ๆ
ปัดโท
อายและเอาอันแผ่นซีดีมาเฮอ ห้องได้หมดเลยชุดนั้นน่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ยังจื้ออยู่บางเพลง
อื
<laughs> จื้อแต่เพลงตัวมันดังแฮง
ม เออกันผู้เลิศเราจะเป็นนักฮ้องแหละเบิ่งแววแต่ยังน้อยซะเนาะ มักแต่ยังน้อยแหละบัดเยอะมากอะ
แม่นมากแต่ยังน้อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะเฮาเปิดหาแล้วเฮาบ่ได้สู้ไปปะเลย
เสียงดี อืมแต่เก่าแล้วออกงานบ่ออกงานแบบเลอ
แม่นไปเลยตรงตรงเห็นอยู่มมห้าหามเจ็ดนี่ไปตลอด
งานเพื่อสุหลายนะ
งานดอง งานดอง งานบุญ
เออ ไปนั่งไปน้ำเพิ่นเพิ่นก็เฮอเงินหลายอยู่บ่
ตะเก้านะประมาณเลยสองแสนสามแสนนี่แหละสามแสนว่าหลายแล้วตะเก้า
อืมบัดซุมื้อนี่ได้ซะ
เดี๋ยวนี้นะ ต่ำสุดก็ห้าแสนแล้วเดี๋ยวนี้เนาะเงินมันก็สูงเดี๋ยวนี้
โอ้ โอ้โอ้
แม่น
ห้าแสน
กันแรกก็เฮาก็เงินติปเงินพี่เลยอีกบางเทื่อก็ได้ฮอดล้านก็มีบางงานก็อืม
อืม มันถ้าเพิ่นจ้างอย่างเดียวก็เกือบเกือบพันพ่อแม่พี่น้องคืนหนึ่งเธอหนึ่งครั้งหนึ่งงานหนึ่งก็ได้
นั่นนะ แม่น
แต่ก็ได้ติปนำ ผู้เสียงฮ้องเสียงดีแน่แล้วก็หน้าตาดีแน่ก็ได้ติปหลายแน่ ก็ฮอดล้านก็มีแล้วเอาคือว่าอะไรฮอดสองพันกว่าบาทก็มีบางงานก็ได้
ประเทศลาว
พูดอะไรทั้งนั้นละ
เบิ้ง
ญาติญาติมืออยู่ผู้นั้นก็ได้
นั่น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 
คือเลยหิวแห้งเนาะมาหำน้อย ถามอีเมอีเมไม่ได้เกอบ่ เมื่อนี้อีเมไปทันได้เกอแล้วนะ
โอ้โหสิเกิดก่อน เบิ้งนะ อะไร อืม
นี่ได้กินข้าวเลย
ก็จะสุกนะผู้
นี่แต่นี่
พูด
นั่น
แล้ว
จักจะไปทางไหน เอาเอาไป
เยอะมันให้ได้กระตกบำย้อนนะ
เอาเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาข้าวบ่ะ
ตอนนี้อย่าขังแมวไว้เตอกระโตก
อืมอืม
เหนียวขนาดเข้ากัน
น้ำแข็งเหี่ยวนะ
เจ้าเพิ่นกำลังยำข้าวให้แมว แมวไปรบกวนการกินของซุมเฮาโพด
เอาแม่นอนหน้าเด้ไม่เท่าเราบ่ได้เกิด
เออ
อีแม่เกิด
แม่นอนหน้า อยู่แต่แม่เฒ่าตอนนี้ล่ะ
เมื่อแรงอีแม่มา
อยู่แต่อีเมะ
ตอนนี้เมื่อแรงเพื่อแกงกินเข้ามา เราบ่จักเกิด ทารุณแมว
อืม
เรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อย
เนี่ยเขาอยู่กงแล้วมันนี่
ครึ่งได้เด้อ
ปลามันลูกนี่ความเมื่อเลยนี่บริกินสามบาท
อืม
ข้าวเด้อ
มามามา
ตำมาแต่กับแกงป่าขอ
สลามูลกำลังจะถ่ายคลิปอยู่แล้วก็ได้
สู้สบู่เลยขาเมาเลย <laughs> วันนี้ทานสั่นเลย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวแรงน้ำเดียว เดี๋ยวว่าข้าวเทงแต่ตอนนี้สี่โมงแล้ว ถึงเวลาเขานึ่งข้าวนึ่งน้ำละ
ง่ายดู
ปกติกับพอเดียวกินอันนี้บอก กินค่ำๆในนี้บอก
เฮากับเอ้ยคล้ายๆกันเนาะเฮากิน
มีตำแตงน้ำแกงปลาเส้นมะโบกแน่
แล้วก็จะไปกินอีตอนตีสาม
โอ้
เจอกันละ
ให้เฮากินไปคืนนี้นะ
ยังมีท่านนอนบ่ตีสามนะ
อืม เอ้ยมาแต่พี่เนาะ
กินเติงเต็มละหากระทายครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
จนเย็นละ
ชิเลอร์ตาขึ้นมาทุกตอนปลานั่นเลย
อืม
ปลาสามตัว
ปลาขอบ่ ผู้หญิงเฮ็ดแล้วมีแต่ปลาขอเนาะ
ผู้ชายให้จะมีปลาเค็ง
อืมมันมันได้ปลาเข่ง ปลาขอได้สั่ง
พอกับมันคือกัน แต่มันจะลื่นๆลื่นๆนิดนึง
โอ้ มักของลื่นบ่ สองสาวนี่ล่ะ กินข้าวไม่ค่อยเป็นเวลาเห็นเขาเล่าสู่ฟังเพราะว่าเขาเฮ็ดอาชีพเล็บเด้
ถ้าลูกค้าบ่แล้วก็คือบ่ได้กิน
อืม ขอกินก่อนก็ไม่ได้เนาะลูกค้านั่งทาก็ไม่ได้แบบนี้กะ
มันเป็น
กินก็คือแบบบ่แล้วเนาะเอ้ย
แบบว่า อืม
กินไปน้อยนึงผัดฟ้าวไปใส่เสียมันมันพอแต่อันนั้นจังน้อยผัด
มือฮะมันมีฝุ่นไหนฝุ่นเล็บ เขาต้องไปล้างมือล้างเผื่อแล้วก็ต้องไปกินข้าว
อืม อืมพอแห้งเนาะเสียเวลาพอแห้ง ก็เลยตัดสินเจอว่าเฮ็ดให้มันแล้วยังกินเท่าเดียว
แม่น
อ่าตรง
โอ้ย
มีบ่อันเธอที่เขาเถงแล้วมีกินเลยกินข้าวแรงอย่างเดียวเลย
มีมีเคยมี
ปาดโต
ดูโพด ดูโพดตลอด
แม่น
อืมมีดุ ลูกค้าได้หลายอยู่บ่อยู่เมืองอัสสะพรเฮา
มีอยู่พอมีเพราะว่า
อืม
ชมเคยเทศกาลนะ
แม่น เคยฮอดเขาดาวเด้
โอ้
ฮอดปีใหม่
เพิ่นเลยก็ไปเสริมสวย
ลูกค้าแชทมาหาอยู่นี่กะ
นี่
มื้อนี้ก็เปิดร้านแล้วจะได้มาเปิดร้านรับลูกค้าสองสามคนนี่แหละแล้วก็จะได้มา
อืม ปกติน่ะนอนอยู่พุ่นบ่หรือไปไปมา
นอนพื้นส่วนหลายมาเฮือนกะ
ๆอืม
เฮิงมาเทื่อนึงสองสามสองทิศแล้วก็
โอ้
ปรับเธอมาดูกะดุอยู่
อืม
<laughs> มันสินเธอก็มาเชื่อบ้าน
โอ้ประมาณนั้นเนาะ บัดกินข้าวเพื่อแล้วนี่ไปซิเลยต่อซุมเฮาเมื่อบ่หรือว่าแนวเลย
แล้วแต่เอ้ยเอ้ยพาไป
อ๋อ เอ้ยพาลงนองหาปลาก็ลงบ่
ผมเปลือเลยคำเลย <laughs> เย็นเลย
อากาศเย็นๆหนาวๆหน่อยๆนึงแต่ว่ามันเริ่มร้อนแล้วล่ะเริ่มเสื้อเสื้อแขนสั้นทรงขาสั้นได้แล้วล่ะตอนนั้นใช่ปะ สามสี่มื้อขึ้นหลังเสือ บักกะลีวเลย
อืมตัวใหญ่อยู่พี่
มาม่ามากินตัวใหญ่มาก
โอเคคอยก็กินขอตัวกินข้าวนำน้องๆเขาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง นั่นเลยกะ
เออ
ฝากติดตามช่องสองคนนี่แน่ช่องผู้เลิกก่อน
สองลามูนสาวผู้ไทย
แล้วก็ช่อง
มะลิสาวผู้ไทยเด้อ
โอ้
มีแต่สาวผู้ไทย
โอ้สาวผู้ไททั้งหมดเนาะ
มะลิสาวผู้ไทยสายาดาเก่ง
โอเค ตอนนี้พอเดี๋ยวกินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สอลามูนละแล้วนึ่งข้าวบัดนี้
เข้าไว้เถอะค่ะอีแม่ค่ะอีแม่ที่มาแต่หน้า
อืมนึ่งข้าวไปเถอะแม่
แม่
นึ่งข้าวทาเพิ่น พ่อแม่ยังอยู่หน้าเพิ่นอยู่แม่เพิ่นกะ
แม่ไปก้นมันอยู่หน้า
อืม กินจะคนก็ดอนี่หนึ่งซ้ำนี่
อ่า แม่พ่อ แม่เฒ่าหลาน มีหลานเด้
วิวคักลีซ่านเราก็ได้ มีต้นไม้ลมพัดเย็นโจ้ยโจ้ยอยู่
โกกอันนี้มามันดกแต่ได้ยามมันเป็นนะ
มาลำไยนี่นะ
มันลำไยนี่แหละ
อืม
ยิงไปทางลืม
ซื้อคอยกับอันนี้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่โหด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 หนึ่งเขานี่ละซื้อเขาก็ได้
อันนี้ปะ
แม่นละ
โหดดำๆนี่ปะ
เพราะว่าอ้อเสียงผู้ไทยละโหดอันนี้เด้
เออ
สภาพจังดำเนาะ
อืมแต่แวดแวด
คันโหดใหม่กับขาวอยู่ได้อันนี้มันใช้งานหลายปี
อืม
มันหนาวใช่ไหม
เขาเอาจะคอยดำตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือขาวกระมูแท้
เดี๋ยวอบผิวเนาะเดี๋ยวขาวกะ
อืม มีได้เห็นให้เห็นหน้าบ่
เฮ็ดคือกันนั่นแหล้ว
อืม
ยามเฮ็ดนานี่ก็ปิดฮ้านไปเฮ็ดนาเนาะเกี่ยวข้าวดำนาคือ
อืม
แล้ว
กัน
โอ้ คือผิวดีแต่สันเดาะ
แล้วก็อบเอา อบเอายานดับ
อืม รักษาผิวได้ผู้หญิงล่ะ
พอจะเบิ่งผู้หญิงคือค่อยไหม
เสร็จแล้ว
เห็นกันยังการเบิ่งผิวกันเลย
ก็โอเคอยู่ผิวเนียนอยู่
เออมันบ่ได้คือกัน บ่ได้คือกัน
แต่มันมีขาวจ้าคือสาวนั้นแต่ซื้อ
ค่อยน่ะ หน้าน่ะสีแบบว่า หน้าโบโบขาว
อืม
เออแต่ว่าผิวแบบเออแบบข้อแบบท้องแบบผิวนี้นะบ่ได้มีแป้วมีแมงเลยแหละ
โอ้
อืม
เอลีเอลีบ่
คอนเวอร์เซอร์กับเออคอนเวอร์เซอร์เบิ่งโลด
ว้ายปืนมึงด้วยสัน
ปืนบีได้
แน่โยเบิ่งท้องก็แล้ว
เอาปืน
<laughs> ขอท้องมีละ
บ่
บ่อนอื่นมีเป็นเปล่า
เอามือมาขังแมวไทย
ถ้าเบิ่งได้เฉพาะแบบว่า
เอามึงด้วย ตอนนี้นึ่งข้าวแล้วแล้วบ่
แม่นึ่งแล้วแล้ว
เดี๋ยวไปสิเลยบัดนี้
อาบน้ำอยู่น่ะ
โอ้
หาเออไปอาบน้ำอยู่หน้าละ ว่าจะพูดสงสารได้เลย คือสิเอาแบบว่าเข้ามาหาเธอเดียวนะ
อ๋อ
แบบเออแบบเอาจักไง
เยอะ เยอะลาบเฮอจื้อเลยบ่
เออลาพระจื้อเลยแบบว่า
น้ำมัน
ยามหนาวจะซ่อนเอาไปอาบน้ำมันน้ำสูบมันได้พี่น้อง
<laughs>
น้ำบาดาลนะ
อืม
สิเอาแบบว่าเพื่อลาบเลยเนี่ย
โอเคไปเบิ่งน้ำเดียว
เด้ให้คือตอนยังน้อยนะสุกเอาน้ำ
ไปเบิ่งสาวๆอาบน้ำน้ำเดียว
นี่ก็ให้
ปะทะลมสาวๆอาบน้ำปะทะลมเบิ่งว่าเราเป็นเอาเลยไอโตแท้บ่ใกล้เจ้านะ
แล้วเขาเนี้ย เอาขายเมื่อเร็ว
เออ
แล้วก็คืออะไรเนี่ย
ยามเวลาโตเจอเมื่อแรงนี้เอามาต้มนะ
เยอะนะ
มีได้เยอะแล้วว่าแต่ซื้อเยอะเมะแต่ซื้อ
โอ้มาเนาะ
สุมเฮากำลังย่างไปอาบน้ำอยู่หน้าพูนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็จะได้เห็นหน้าสาว ลามูนมื้อนี้ละ
คือ คือมาถ่ายกันนั่นนี้แบบนี้
เดี๋ยวแม่ที่แล้วตอนนี้ยังเดือนที่สอง มันยังฉันนี่ ลูกแม่สีหน้าเดี๋ยว
ตอนนี้ซุมเฮาเอาอย่าอาบอยู่นี่อยู่หนองปลาอยู่หนองสะนี่ เอาไปมาละสะดกอาบอยู่พุ่นน้ำซางสูบน้ำซางเอาก็ได้ตรงนี้ก็กว้างแต่อยู่นี่น้ำก็ใสใส แต่ว่าสาวๆว่ายันปีง ตอนนี้สูบน้ำแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แบบว่า บ่ได้อาบน้ำแบบนี้แบบว่า
สาวๆกำลังเป็นเคิง
บ่ได้อาบน้ำแบบนี้หลายปีแล้ว
แม่นบ่
แต่ก่อนนะค้ำมากาซ้ำนี้ก็พากันหาอาบน้ำแบบนี้แหละ ค้ำมาเลย
ตอนนี้สามลิแล้วแล้วได้ได้
เดี๋ยวนะ ฟ้า
บัดคู่ผัดพุทธอันเดียวหนึ่งคู่ผัด สามลิอาบแล้วล่ะ
ขาใหญ่
ขาใหญ่บ่มักบ่ขาใหญ่นะ เอฟ ซีมักอยู่บ่
ขาใหญ่บ่ผู้ชายมากขอ
เออย้อนเพิ่นนะ
ฮะ
ย้อนเพิ่นยังมักผู้ชายยังมักนะ
มันคัก
พี่เลิกคักนะ
มันคักให้ผู้ชายก็มากเลย
ขาใหญ่นะ
เออ ขาน้อยยันขาหัก
โอ้ขาน้อยยังกา
<laughs>
ยูทูบเบอร์ทั้งหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาเจอเดี่ยวทายเนี่ยเลยก็ได้ซุ่มเฮาก็ได้ มีได้เว้าเดี่ยว กันถ้าผู้มีเฮ็ดยูทูบเบอร์เขาอาจจะ เกินเกินไออายแน่นะ สาวมะลิเด้อายอยู่บ่เฮากองอายอยู่บ่
ค่อยแล้ว ปกติ
เรามีอายเนี่ยเรามีช่องเป็นของตัวเองแล้วเด้ ไลฟ์สดหายเดี่ยวเอาทึกก็มีบ่ มีบ่
ด้า
ด่าเดียวก็มี
อืม
โอ้สายยาเนี่ยเลยว่าว่าไม่เด้อ
มะลิดาเก่ง
มะลิดาเก่ง
ยากเลยถ้ามังกรไม่ต้องบอก
เมื่อได้บัดนี้ได้
นี่ประเดี๋ยวเมื่อได้จุ่มเฮาก็ได้แต่เว้นตกดินตะเฮงละ แสงก็เริ่มน้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยความงามของสาวๆกะความมืดเริ่มบดบังแล้วตอนนี้ จุ่มเฮาก็สิได้ย้างเมื่อบ้านพุ่นแหละ แล้วก็ประเดี๋ยวเมื่อกระโตเมืองอัศพรผู้อี ไข่ในแต่มันมีไก่หกกิโลเอง ข้าวแรงได้ซะ ประเดี๋ยวยังเรากินอยู่บ่นี่
และ ระดับบ่ายโมง
โอ้ระดับบ่ายโมง กลางคืนกับประเดี๋ยวไม่ได้นอนจ้ะเนาะ ประเดี๋ยวเฮ็ดพะนะ
นอนแล้วเจอกันเนาะเหิงเจอกัน
เออแอนเดียว
อยู่นำกันแอ่นกันจนหมดแนวแอ่น
ป้าตัว พี่ลึกผู้หญิงมีแนวแอนแมนอลีแต่ผู้หญิงได้ โอ้ลมก็พัดวูดเย็นโจ้ยโจ้ยมาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เทงให้เทงหน้านี่กับมีมีผู้อยู่เลย เอาไปนอนบ้านมาเลย คันถ้าเราดูที่แล้วเข้าแล้วน้ำละ
ทอดเอาก็ได้นะ
คันถ้ามีแม้นยำให้ยำหน้ากะมีมีผู้นอนหน้า นอกจากหน้าที่เป็นไหดงบ่ไหที่มีสวนสวนมันต้นบ่นี่ เพิ่นก็ได้นอนหน้าได้ก้นมันต้น ขันมาเทนาพาไปสิเลยวะ
ไปหน้าดงพุ่นแหละบ่อนอีแม่อยู่ประจำเนาะไปเบิ่งสวนมันลาวไปเบิ่งหน้าดง
โอ้มีหนองปลาแบบนี้บ่หน้าดงกะ
มีอยู่แต่สิเอาได้หรือบ่ถ้าเบิ่ง
อ๋อ
มีสวนผักอีกอีแม่ปลูกผักงามงาม
โอเคสังเกตเบิ่งยอดวิวแล้วกันถ้าพ่อแม่พี่น้องอย่าเบิ่ง สาวสองคนนี้อีกะ ยอดวิวหลายๆกะค่อยกะสิมาถ่ายสาวๆเขาเบิ่งอีเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อขอขอบคุณขอบใจนำหมดทุกคนที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบก็ได้บ๊ายบาย